วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำไอศกรีมมีดังนี้ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ตักน้ำแข็งใส่ในภาชนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรานำเกลือโรยไปในน้ำแข็งของเรานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่ผงวิปครีมลงไปในภาชนะได้เลยครับ จากนั้นก็ใส่นมจืดลงไปในภาชนะที่ใส่วิปครีมครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือน้ำตาลใส่ลงไปเลยครับ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะครับ แล้วเราก็ใส่สับปะรดของเราลงไปได้เลยครับ พอใส่สับปะรดเสร็จนะครับ เราก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกันครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็นำมาตักใส่ถุงบีบได้เลยครับ แล้วนำมามัดปากถุงให้เรียบร้อยครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้เรานำไปแช่ แล้วเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ได้เลยครับ จากนั้นก็นำมารับประทานได้เลยครับ